อ้าวมาเลยนี่วันนี้พามาแปลกนะลิงแจ็ค
โอ้ ครับ
พาทุกคนมาดูงานน่ารักน่ารักคนเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่กับอะไรที่เป็นศิลปะเนี่ยมันจะมีความสดชื่นมีความรื่นเริงมีความสุนทรี
ครับ ฮะ
วันนี้ก็เลยพามาที่ตลาดนัดงานศิลปะซิคาด้า
โอ้โหนี่ทุกอย่าง
Hua HIn แต่มาดูก่อนตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาในโซนของงานต่างๆจิตใต้สำนึกหมายเลข 2 subconscious จิตใต้สำนึกอ๋อของคุณสอนไกรนี่กำลังเรียนปริญญาเอกศิลปะอยู่
นี่ นี่ไง โอ้หมายเลข2ด้วย
หมายเลข2
นู่นนู่นนู่นหมายเลขหนึ่งอยู่นู่นคุณสอนไกรเนี่ย
ครับผม นี่ก็เป็นน็อตตัวเมียเหมือนกัน
เหมือนกันแต่ใหญ่มากข้างในใส่ไฟไว้
เหมือนแมงกะพรุนน่ะ
ต้องมามองนี่ต้องมอง
ต้องเห็นลูกตา
เห็นลูกตาด้านนี้ถึงสวย
ครับผม
มองไกลเหมือนปลาหมึก
มันมีความลึก
มองไกลเหมือนปลาหมึก
ดูยังไงก็แปลความหมายไม่ออกอยู่ดีผมมันตื้อสมองอะคุณพ่อ
ถ้าอย่างนี้ดีกว่า เวลาเราดู ตีความงานศิลปะไม่ออกเนี่ยให้เจ้าของงานเขาเป็นคนถ่ายทอดให้ฟังว่าเขามีความรู้สึกยังไงถึงทำภาพออกมาอย่างนั้นพอดีวันนี้เลยมีศิลปินมาโชว์ผลงาน
ครับ
ที่นี่พอดี
โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวไปดูเลยอยู่ข้างบน
มีมาแล้วสิ
และรับรองอันนี้ไม่ใช่คนละศิลปิน
โอ้ศิลปินขาวจั๊วเลย
แม่
<laughs> ครับผม
เออ
อยู่ตรงไหนชั้น2หรือว่า3คนนี้เขาใช่หรือเปล่าเขามา
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคุณพ่อนะ
ฮะ
พอดี3คนเราเลย <laughs> ครับผม
<coughs> เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูมี
ฮะ
อย่างนี้ว่าโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคนะครับ
ข้างบนนี่เขาถ่ายทอดงานออกมารับรองแจ็คต้องชอบ
เออ
มันเป็นงานอะไรคุณพ่อ
ดูพาไปดู
งานนูด
นูด นูด แล้วผมเห็น3คนนี้กระตุ้นก่อนแล้วด้วยอ่ะ <laughs> ไปดูกันงานนูดชั้น2 ไปดู
ไปเดี๋ยวพาไปเขา
โอ้โห
มีงานโชว์พอดี มาเลยมาเลยเดี๋ยวพามา
ไปแจ็คไปเลย
งานนูดและงานนู
รู้จัก
แจ็ครีบไป
ดแล้วคุณพ่อประบาท
แจ็ครีบไป
งานนูดงานนูด
งานโน้ตงานโน้ต อ้าวมาแล้วสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีพอดีพาแจ็คกับฝ่าบาทครับบอก
ครับ
ครับผม
เจ้าที่คำ
ผม
สวัสดีครับ
ครับ
พรมาดูงานนิดนึง พอดีวันนี้เนี่ย
ครับ
โชคดีเจ้าตัวอยู่
อยู่พอดี
นะครับแล้วก็เอางานมาแสดงที่นี่
ครับงานนูดอะไร
แนะนำตัวก่อน
นุชครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
คุณพี่เป๊กโก
ฮะ
เปโก้ครับผม
เป็กโก้
พี่เป๊กโก้
ครับผม
แค่ชื่อพี่ก็นี่เป็นศิลปะแล้วนะพี่เป็กโก้
ครับ
อ้าวให้พี่เป๊กโก้แนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
ครับ
ครับ
นะครับว่าจบที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ผมเรียนจบจากราชมงคลคลอง6 ครับ
โอ
ปทุม้ธานี
แถวบ้านผมเลย
ครับผม
อ๋อ
แถวบ้าน
ครับ
ครับผม
ผมเลยของผม
ครับ
แต่เดิมก็เป็นศิษย์เก่าพ่อช่าง
ครับผม เรียนเพาะช่างแล้วก็ไปต่อคณะศิลปกรรมครับ
ว้าวนี่วันนี้งานที่เอามาแสดงที่นี่เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ซิคาด้างานที่เอามาโชว์
ครับ
ใช้ชื่อชุดว่าอะไรครับ
Blooming Love ครับ
Blooming เหรอ
Blooming Love นะครับ
Blooming ครับผม
ความรักที่กำลัง
เบ่งบาน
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 ครับผมครับ
เลยทีเดียวอ่ะแนะนำแล้วก็สไตล์การเขียนรูปของพี่เป็นยังไงเรามาดู
ฮะ
ครับเดี๋ยวเชิญภาพ
ภาพกันดีกว่าครับดูที่รูปใหญ่เลยก็ได้
รูปใหญ่ก่อนเลย
รูปใหญ่ครับ เป็นรูปที่ผมนำผู้หญิงหรือนูตเนี่ยมาผสมผสานกับสีสันของดอกไม้ พอดีเรื่องนี้ดึงเรื่องของทะเลมาช่วย เพราะว่าเราอยู่ Hua HIn มาสื่อออกถึงความรักด้วยความรู้สึกของความรูปทรง แล้วก็สีสันที่หวานครับผม
นี่ผมดูรูปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดูใกล้ๆหรือดูไกลๆยังไงผมก็เห็นแค่สีอย่างเดียว <laughs> ผมดูไม่
คือเป็น
ฉันสงสัยว่าแกจะให้แกดูศิลปะยากมากแล้วนะ
ออกคุณพ่อ
คือ
มันเป็นครับพี่
ดูรูปต้องถอยออกมาดู
ถอยขนมมาหน่อย
โอ
นิดนึงครับ
อย่าไปดูใกล้ครับ
้
ครับผม แล้วก็จะเห็นภาพรวมๆครับ
ชัดเจนเลย
ครับ
เอ้ยนี่เป็นสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกฮะสีน้ำมันนะ
สีน้ำมันครับผม
เป็นแก๊สโซฮอล์หรือว่าเป็นE20 ครับผม <laughs> น้ำมันยังไงคุณพ่อ
แหม สีมันมีหลายอย่างอะคริลิกสีน้ำมัน
สี
อ๋
สี
น้ำมัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
น้ำ ใช่ไหมแล้วแต่ว่าแต่ละศิลปินเขาจะเลือกใช้สีอะไร
อ ว่ารูปใหญ่ผมอาจจะดูยากหน่อยเปลี่ยนเป็นรูปเล็กๆดูบ้าง
ครับ
อ่ะได้
ดีกว่า
ครับผม
อันรูปถัดไปอย่างรูปนี้นะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็พยายามจะให้ตัวผู้หญิงเนี่ยเป็นลายผ้าที่เกิดจากเอาดอกไม้มาจัดเป็นลายผ้า
โอ้นี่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 
ซึ่งเป็นการตัดทอนรูปทรงเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อให้ดูแล้วมันเกิดดูสบายขึ้น
นี่
เป็นการจัดรูปทรงใหม่วางโครงสีใหม่ครับผม
ครับพี่
เนี่ยการเขียนรูปแนวนี้ถ้าเป็นศิลปินสมัยก่อนก็จะเป็นปิกัสโซ
ก็
ใช่ครับ
ที่เขานิยม
ครับ
วาดซึ่งเมื่อก่อนตอนเขาวาดใหม่ๆไม่มีใครชอบรูปเขาเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรฮะ
แต่ตอนหลังรูปเขาเป็นมูลค่านับไม่ถ้วนเพราะว่าเขาเป็นแนวคิดใหม่ไง
ครับผมอ่ะรูปต่อไปคุณพ่อ
นะครับเราก็จะเห็นได้
อุ้ยโอ้โห อันนี้ดูเรียว
โทนนี้ก็จะออกดูเป็นโทนร้อนๆครับ เพราะว่าใช้ สีแดงสีเหลืองสีส้มเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุด
ๆครับ
ก็เลยภาพนี้จะดูร้อน แล้วก็จะมีสีขาวซึ่งแสดงถึงความบริสุทธิ์หรืออะไรนิดหน่อยครับ เพื่อจะเด่นเป็นจุดเด่นออกมา
ใช่ใช่ใช
ครับผม
่
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เปโก้ที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับแล้วก็แนวการเขียนของพี่เปโก้ศิลปินอีกคนที่มาอยู่ที่นี่นะครับโอเคครับขอบคุณ
ครับ ฮะ ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณ
พี่เปโก้ครับ
โก้ครับมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปดูต่อครับยังมีศิลปินหลายท่านรออยู่ทางนู้นนะครับครับผม
ครับผมโอ้โหน่าสนใจหมดเลย
นี
โอ่้
อ๋อนี่ abstract
อุ้ยนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่เป็นรูปคนแล้วนะเนี่ย
เหมือนดู Google อยู่ป่ะ
อืม
Google มัน
เออ
เวลาหาแผนที่ไง
เออ
โอ้ แผนที่ Google เป็น
<laughs>
ใช่เปล่าอ่ะ
Navigator เหรอ
เหมือนกับเวลาแบบดาวเทียม
มองลงมาจากที่สูง
มองจากที่สูงอ่ะ
เป็นหลังคาบ้านเป็นถนน
เป็นไฮบริดไฮบริด
เหมือนไหมเหมือนไหม
คล้ายฮะ
เป็นไฮบริด
เอาละ
อ๋อ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นี่ตีความกันเองอยู่
อืม
สวัสดีครับ
เป็นเส้นอ่ะ
เอาสวัสดี
พี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ใครเอ่ย
พี่รบกวนตามพี่เจ้าของภาพให้หน่อยครับว่าผมฮะ
อ๋อ ยินดีครับผมเองครับ
ฮะ
ผมเป็นเจ้าของงานนี้เองครับ
โอ้โ
อ้าวนี่ครับเจ้าของงานอยู่นี่
ฮะ
ห
เดี๋ยวชื่อพี่อะไรครับเชิญมาตรง
เชิญครับพี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ผมชื่อบูดิตครับ
นี้เลยครับ เอาถามนิดนึงรูปที่วาดนี่เกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ
มันเป็น
เป็นแนวไหน
แนวกึ่งนามธรรมคือยังพอมีภาพให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรได้อยู่
ครับ
อันนี้ผมนำเสนอเกี่ยวกับ บทเหมือนเราถ่ายภาพจากมุมสูง
โอ
ว่าแล้
นั่น้ไง
วนี่เห็นไหมถูกไหมถูกเป๊ะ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 
คุณพ่อเป๊ะเลยนะเนี่ยสายตามองเป๊ะเลย
แล้วก็อันนี้มันเส้นทางมันก็น่าสนใจด้วยครับเพราะว่าผมเลือกเส้นทางเป็นจากพญาไทข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มุ่งหน้าไปที่
ยังไงฮะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
อ๋อนี่เป็นเส้นเดียวกันหมดเลยเหรอแรงบันดาลใจพี่ทำไมถึงต้องวาดอะไรที่มันจากมุมสูงครับพี่
เป็นชุดเป็นชุด
ดั้งเดิมเลยผมจบ Interior Design มา
อ๋อ
แล้วผมก็ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแปลนคือการคิดแผนผังทำเรื่องราวแบบนี้
ครับ ครับพี่
อยู่มาก่อนผมทำบริษัทมา 3-4 ปีแล้วก็มันเริ่มรู้สึกเรารู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนเราก็เลยหันมาทำงานศิลปะที่เป็น
อืม ครับ
วาดวาดเขียน
งานพี่แบบนี้ผมบอกให้นะในสแกนดิเนเวียเนี่ย แน่นอนเลยผมเห็นบ้านฝรั่งหลาย
มีครับ
มีไหมครับ
มีครับ
เอาขายให้ฝรั่งไปใช่ไหมครับ
ผมเขียนรูปนี้มาก่อน Google เกิดครับ
อุ้ย
อืม
ก่อนที่ Google มาจะออกมาแพร่หลายเราได้เห็นกัน
จริงเหรอพี่
ผมเริ่มต้นงานชุดพวกนี้มาตั้งแต่ปี 2000 เอ้ย 1099 ครับ
โอ
โอ้
้
ก่อนปี 2000
1999
1999 ก่อนปี
อีก
โอ้โห
2000
มา
ก่อน Google อีกเนาะ
แล้วหลังจากนั้น Google ถึงออกมาแพร่
เพื่อนยังไม่มา
ครับผม
หลายแล้วกลายเป็นว่าเหมือนผมอ้าว
ไปก๊อปปี้ Google
เฮ้ยนี่มัน Google นี่ภาพ Google เนี่ยผมบอกอ๋อไม่ใช่เนี่ยผมเขียนมาก่อนนะ
<laughs> เขียนมา
ก่อน Google
โอ
ก่อนมีเวลามีเป็นเวลาวันเวลาบอก
้นี่
คุยนิดนึงครับ
คุยเลยครับพี่บุญ
คือเมื่อก่อนผมขายของอยู่ในจตุจักรร้านเล็กๆมีวันหนึ่งก็
ครับ
ลูกค้าเดินมาเป็นฝรั่งเห็นงานแล้วบอกว่าประทับใจมากก็ชี้2
ฮะ
3 4 ผมซื้อ
ครับ
แล้วก็ถามว่าอ้าวเดี๋ยวส่งที่ไหนเขาก็บอกว่าไปส่งผมที่สเปน
อืม
เป็น
มาดริด
ก็หมายความว่าให้พี่ไปส่งเองด้วย
มาดริด
ให้ผมไปแสดงงานเอางาน4ชิ้นที่เขาซื้อเนี่ยเอาไปโชว์ที่นั่นด้วย
เอาไป เออ
แต่ผมขายเขาที่ในเบื้องต้นที่จะจากชิ้นประมาณ10,000
ครับ
กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
อือฮึ
แต่ไปอยู่ในตลาดนั้นผมขายได้ชิ้นละ100,000 กว่าบาท
นี่เห็นไหม
โอ้
นี่ไง
มันเพิ่มมูลค่า
ศิลปะเนี่ยกับเมืองนอกเนี่ยคนละเรื่องจริง
ครับผม
คนละเรื่องจริง
ก็ หลายประเทศครับได้ไปปารีส
ฮะ
ไปฝรั่งเศสไปเยอรมันไปนอร์เวย์
ครับ โอ
ไป้สเปน
ศิลปินดังๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับเริ่มดังในก่อนที่คนไทยจะสนับสนุนกันเอง
ครับ ครับผม
ประมาณครับ
ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นนะครับบุคลากรที่สำคัญถวัลย์ดัชนีนะก็นั่นก็เหมือนกัน
ฮะ ใครคุณพ่อ คนนี้ ฮะ
คนไทยไม่เคยเห็นค่า
เป็นแนวทางครับ
ครับผม
เห็นก็เห็นว่าเก่งแต่ว่าไม่ได้เห็นงานศิลปะแพงหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์นี่เอาไปทำฉากกั้นห้องน้ำ
จน นั่นไง
รูปนะแต่บารอนที่ต่างประเทศโอ้โห
ครับผม เป็นไงฮะ
ทำเช็คมาให้เซ็นเองอ่ะ
เชิดชูยิ่งใหญ่เลย
อยากกรอกเท่าไหร่กรอกเลย
จริงเหรอเนี่ย
ประมาณ
ถูกใจงานจริงๆ
ชอบงานศิลปะขนาด
ก็นี่ไง
ก็
นี้
ตั้งแต่นั้นมาเดี๋ยวนี้โอ้โห
มันเป็นวิถีครับ
อะไรก็ได้
ท่านนั่งปาบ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 
จบ
ขายเลย
3 ล้าน
โอ้โห
ก็ยังน้อยไปเลยครับ
น้อยไปด้วย
น้อยไปด้วยเหรอ
ปาบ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  เสร็จแล้วผู้กันเดียวมีอีกไหมพี่มีงานไหม
น่ารักน่ารัก
มีชิ้นหนึ่งที่ผมเอากลับมาจากฝรั่งเศสครับ
ต่างประเทศแล้วไหม มาจากฝรั่งเศสอ๋อมาเลยพี่ดูด
โอ้
ชิ้น
ชิ้นไหน
นี้ครับชิ้น
ิ
เอ่ย
นี้ครับ
โอ้ยสวยจังเลยนี่ถ้ามีบ้านโมเดิร์นสวยเลยอ่ะ
ชิ้นนี้เคยเดินทางไปฝรั่งเศสมาแล้ว
ไป exhibition นะ
3 ตัวต่อกันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับไปแสดงงานร่วมกับของ antique ครับ
ฮะ
เป็นงาน antique
อ๋อเป็นงานของเก่านะฮะขายของโบราณแต่เอารูปนี้เข้าไปด้วยนี่ครับก็ยังมีงานต่อๆไปอีกหลายชิ้นเลยเอ้าพี่บุดิส
ของเก่าพวกงานแกะ
ร้อย
เอาถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมาก
ให้ความรู้
ยินดี
ครับพี่คร
กับพวกเรานะครับ
ครับยินดีครับ
ับ
อ้าวมาเดินเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปที่อื่นก่อนเดินข้างล่างเดินให้ทั่ว
โห ครับคุณพ่อระวังหัวฮะ
โอ้โหนิดเดียวนะขอบาทไม่เตือน
เฉียดไปฉิวเดียว
โอ้โห
เนี่ยต้องระวังนะ
ก็คือว่าสมมติ
ถ้าว่าเดินถ้ามุดเดินแล้วเราไม่ระวังเนี่ยหัวจะชน
เรือนโบราณ
ต้องระวังนะ
เรือนโบราณจะ
ใช่ต้อง
เพราะ
เตี้ย
ระวังครับ
คนตัวสูงเนี่ยแล้วคอยหลบหลบงี้หลบงี้แล้วก็แบบอ้ายคุณพ่อ
ครับผม ถูกต้องครับ เดี๋ยว อายเขาบอกอายเขาวันนี้
เจ็บอ่ะ
เตือนไม่ได้เลยลูกคนนี้ เตือนทีไรชนทุกที เดินมาระวังลื่น
พามาโอ้คุณพ่อเอาอีกแล้วโถ่เอ้ย
อ๋อ โอ้เอ้ยแม่
พ่อจริงๆเลยหารอบดึกอีกแล้วนี่พาผมมาตรงไหนเนี่ยฮะ
ยังหนุ่มยังแน่นนะ
ก็มาชั้นล่างเมื่อกี้เราดูไปหมดแล้ว
ชั้นบนเมื่อกี้
คราวนี้ก็คือพอดีเนี่ย
ครับ
พ่อกำลังทำออฟฟิศใหม่บริษัทนีโน่บราเดอร์อยู่
เยี่ยมเลย
อ๋อ
ก็เลยมาหารูปไปแขวนออฟฟิศ
ไม่มีลูกตอนนี้เพราะว่าเป็นผนังล้นครับผม
โลนใช่แล้วก็มาหารูปก่อนนั่น
ถูกใจรูปไหนฮะ
เจออีกแล้วเดี๋ยวน้อง รูปนี้เข้าท่าชอบ
ใช่ไหม
ค่ะ
เกลี้ยงดี
ครับผม
อันนี้รูปนี้ของใครครับ
ของคุณวิรัตค่ะ
ของคุณวิรัต
วิรัต
ค่ะ
ที่ 10
นี่ งานแนวนี้เรียกว่างานอะไร
เป็นภาพ abstract ค่ะ
abstract นะครับ
Abstract
abstract มองเฉยๆก็เหมือนเส้นธรรมดานะครับแต่คุณมองเส้นหลักจริงๆแล้วคุณก็จะเห็นภาพของผู้หญิงนูดเหมือนกัน
ครับผม ใช่เหรอคุณพ่อ
อ้าวนี่ผู้หญิงไหม
นี่ไงเส้นดำดูเส้นดำ
นี่ผู้หญิงไหมเส้นดำ
อ๋อนี่ผู้หญิง
ดูเส้นดำ
หลาย เต้าเลยนะคุณพ่อนะ
ครับผม
ผมดูแล้วนะผมเห็นแต่ไอ้เต้าอะแต่ไม่เห็นผู้หญิง
ไม่เห็นหน้า
รูปนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ภาพนี้20,000ค่ะ
อ่ะผมเอา
พ่อ 20,000 เลยเหรอ
เฮ้ยเศรษฐี
พ่อ 20,000 นะ
เพราะ ฮะ
20,000นะ
ศิลปะไม่ต้องต่อนี่
พ่อแล้วเดี๋ยว
วินี่รูปนี้
เดี๋ยวอีก 10 ปีอีก 10
คุณพ่อสะดุด
ก็สวยนี่แนวเดียวกัน
ปี
ลูกนี้แล้วเหรอ
แนวเดียวกัน
นะเดียวกัน
ลูกนี้คืออะไรฮะลูกของใครเอ่ย
อันนี้ของคุณสมยุทธค่ะ
ฮะ
คุณสมยุทธ
สมยุทธ
นี่เขาสองคนนี้เขาจบสถาบันเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ
มันเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนทีเดียวครับความชัดเจน
คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับ อะไรต่างๆนานาคนละแนวเลยครับ
ครับผม
คนละแนว
ราคาฮะ
อันนี้ราคา10,000 บาทค่ะ
10,000 บาท
อันนู้น 20,000 อันนี้ 10,000 พ่อเดี๋ยวก่อนสิพ่อเทปหนึ่งนี่เราได้
เอา โธ่
4,500หรือเปล่า
เคย เพิ่งดิเคยเห็นไหม
ครับ
เคยเห็นไหมเวลา
ครับ
คราวที่แล้วที่ไปกินขนมไทยกันน่ะ
ขนมไทยอะ
พ่อยังสร้างฉากนะลูกแจ็ค
เป็นบ้าน
เป็นบ้านข้างหลัง
แต่ข้างหลังไม่มี
ใช้หนเดียวแล้วทุบทิ้ง
นั่นก็ หลายหมื่นนะ
ชีวิตทำรายการ Food Prince มาเนี่ย
ครับ
<laughs> มีแต่นี่
<laughs> แต่เราคืนกำไรให้กับคน
ประชาชนชม
ผู้ชม
อันนี้
10,000
มือหนึ่ง
อันนู้น 20,000
ซื้อเลย
30,000 เอาไว้ติดบริษัทนีโน่บราเธอร์
สองรูปจะอยู่ในบริษัท
ครับผมแต่เป็นเงินของ
เป็นเงินของลูก
นี่รออีก10 ปี
ฮะ
ครับผม
จะให้คืนอีก10 ปีจะเป็น300,000 แล้วก็มาเอาคืนอีก
โอ้
2,000
ไม่ถึง10 ปีครับผมให้คนขโมยอีก2 วันเลยครับผมไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องห่วงอ้าวซื้อ2รูปนี้เลยเยี่ยมเลย
อ่ะขณะที่รอน้องเขาห่อเดี๋ยวจะพา
ครับ
เราไปพบกับ entertainment ในความสนุกสนานเพราะชมงาน art กันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราจะไปฟังดนตรี
ฟังดนตรี
พาน้องไปพบกับวงดนตรีที่มี concept ว่าอารมณ์ดีฟังกี่ทีก็มีอารมณ์
มีอารมณ์อะไรก็ไม่รู้นะ
อ้าวแล้วรับรองว่าไม่แพ้คารมและฝีมือของน้องเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับผมต้องลองไปชมกันดูแล้วแหละ
ฝ่าบาทก็ยังไม่เคยมาใช่ไหมครับ
ไม่เคย
ครับผม
นี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกนี่
โอเคถ้างั้น
ฝ่าบาทสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะ
เอางั้นเลยเหรอ
นี่
สักเพลงหนึ่ง
ทูลเชิญฝ่าบาทได้นี่แกเก่งมากตลอดชีวิตยังไม่เคยเห็นร้องเลยสักที
ครับ บาท ชอบแนว เพลงไหนฮะชอบร้องเพลงแบบไหนลูกทุ่งลูกกรุง
ฟังได้ทุกอย่าง
ฝรั่ง แต่ร้อง
ไม่ร้อง <laughs> ไม่เคยร้องเพลง
ไม่เป็นไรอาจจะอยากร้องขึ้นมาก็ได้ถ้าเจอวงนี้
มันไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
ครับผม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับวงนี้แนะนำมาเลย
ครับ ครับผม เชิญครับเชิญครับ
โอ้
ทำหน้าเหงาๆด้วย หน้าตาเหงามาก กลางวันฉัน กลางคืนฉันโหยหา คิดถึงทุกเวลาและนาที เป็นคนขี้เหงา ขี้เมาด้วยสิ จะมีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวถามถึงกันไม่มี
เยี่ยมเลย
ให้คนป่วยน้อยใจ ตาม
นี่หน้าตาคนป่วยเหรอคะเนี่ย
นานเลยกว่าจะหาย
One two three กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาให้ร้องเพลง คิดถึงทุกเวลา ให้ร้องเพลงไม่ได้ถามว่าของเพลงของใคร เป็นคนขี้เหงา
เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย มีใครบ้างเป็นห่วง เป็นใย
ทำไมถึงร้องเพลงคนขี้เหงาได้คะ
ก็เคยฟังเพลงเขาดังนะคะ
เพลงก็ได้
พวกเราตบมือเชิญผู้ที่ทำหน้าที่มอบเสื้อค่ะเชิญค่ะ
โดนจนได้
เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอะไร
อะไรคุณพ่อ ว่ามอบกันดีกว่ามอบกันดีกว่า
ขอบคุณนะคะ
มอบกันดีกว่า
มากค่ะ
มอบกันดีกว่า
ต้องขอบคุณนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ โอ้แก่มากเลยนะ ถือว่าอายุเยอะ
29 29นี่ไม่แก่นะครับเพราะว่าถ้าร้องเพลงนี้ได้ก็คือตอนหัดร้องก็7 ขวบพอดี
ครับผม
เพราะเพลงนี้23 ปีแล้วครับ
เขาร้องเพราะด้วยนะคุณพ่อนะ
ครับเขายังจำเนื้อแม่นกว่าผมอีกครับ
ครับผมอ่ะมอบเลยมอบเลยนะมอบเลยเชิญด้วยจานด้วยฮะ ครับผมครับเดี๋ยวนี้ ไปไหนอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณปุ๊กมากค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปไหนขึ้นมาแล้วจะลงแล้ว
ถ้ามาต้องให้ร้องเพลงอันนี้ก็แล้วแต่พี่โน่จะร้องไม่ร้องไม่เป็นไรหรือจะใช้ตัวแทนก็ได้
เขาอยากจะร้องเพลงของเขาแต่ว่าเผอิญ
อ๋อ ก็มากันสักขนาดนี้แล้วผลักดันกันขนาดนี้ร้องเพลงพี่ไปแล้วด้วยจะให้พี่ทำยังไงเนี่ยขึ้นมาขนาดนี้
พี่ร้องไปแล้วอ่ะ
ทำไมเวลาดิฉันไม่เข้าใจทีมงานว่าทำไมเวลาพี่นีโน่ออกสื่อแบบเนี้ยแก้มแดงมากปัดบัชออนเหรอคะหรือว่าอะไรคะ
ครับ ฮะ
อ๋อไม่ต้องปัดครับ
เมาฮะเมาแก้มไอ้
มัน
ครับผม
มีวิธีที่ทำให้ตับพี่สูบฉีดความแดงของแก้มพี่ออกมาได้
ปัดแก้มสีแดงทำยังไง
น้องไม่ต้องเป็นห่วงแล้ววันนี้ไปถ่ายรายการมา
ครับผมแดดโคตรร้อนเลยนะฮะเพชร
พูดว่าเพราะมีเด็กอยู่ด้วย
แดดร้อนมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมที่นี่นะฮะ
ต้องอย่างนี้
แดดสุภาพ
แดดสุภาพ
แดดจ้า
แดดจ้าจ้าจ้าไอ้โตตายแล้วนะฮะคุณพ่อเป็นไง
เป็นไงใช้ได้ไหมคารม
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเยี่ยมเลยนะฮะเอาคนเริ่มเยอะแล้วนะ
นี่แหละคนเริ่มทยอยเข้ามาเยอะๆแต่หลังจากนีโน่ร้องถ้าให้นีโน่ร้องเพลงเดี๋ยวคนจะออก
ได้ ครับ ไม่
จริงหรือเปล่า
ออกไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ฮะ
จริงไหม
จะออกไหมฮะถ้าเกิด
จริงไหมฮะ
ถ้าพี่โน่ร้องเพลงจะออกไหมฮะ อยากฟังเพลงอะไรฮะ อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ้ เวลาขอเพลงช่วยดู
ปัญหาคือว่าหนูว่าขอได้ปัญหาคือเขารู้จักหรือเปล่าเธอ เพลงของใครลูกฮะ ฮะ สิงโต สิงโตอะไรสิงโตหน้าโบสถ์หรือว่าสิงโตอะไร
สิงโตนำโชค
อ๋อคุณพ่อรอได้ไหม
เอางี้เอาแล้วแต่พี่โน่แล้วกันพี่
ร้องไม่ได้
ครับ
โน่อยากร้องเพลงอะไร
จำเนื้อไม่ได้ เอาล่ะร้องก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่ากันขอมั่วๆไปก่อนนะ
อะ ไม่มีปัญหา
แก้มแดง
เพราะว่า
ไม่มีปัญหา
แก้มแดงวะ
หลังจากที่
ครับ
ออกเพลงมา23 ปี
23 ปี
ก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลง
ไม่ร้องเพลง
ชั่วโมงนี้พูดได้ก็เก่งแล้ว
ครับผมเอาเสียงมือดังให้พี่นีโน่ด้วยจ้า
ครับผม มาแล้วขออนุญาตนะครับ
เฮ้ โยโย
เอาช่วยพี่โน่ด้วยแล้วกันนะมาอีหนึ่งเนี่ย
เฮ้ เฮ้
ไรกับมือของให้รวยรวยแข็งแรงครับ
จ้า
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring
พี่นิก
is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.
1 2 3 4 5 6.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.
โคตรเพราะเลยคุณพ่อโคตรเพราะเลย
In other words, please be true.
In other words, I love you.
You
มีแรปด้วย โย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 
อดีตเป็นคนขี้เหงาปัจจุบันนี้เหงาหรือเปล่าไม่รู้แต่มาวันนี้หน้าตาสดชื่น
เพื่อน
ไม่รู้ว่าเหงาหรือว่ายังไงแต่ขอให้ขอเสียงตบมือให้กับ
คนอะไรจะไปได้ยังไง
พี่นีโน่ โอ้โห เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะเยี่ยมเลยคุณพ่อเยี่ยมเลยครับคุณพ่อครับ